พ่อมาดูศพยังไม่แน่ใจว่าใช่ลูกชายเพราะศพเละเหลวพลันเหลือบไปเห็นแหวนทองเหลืองหลวงพ่อวัดเขาแก้วจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่นิ้วนางข้างขวาก็สะดุ้งสุดตัวเพราะเป็นแหวนที่มอบให้ลูกชายเองกับมือ ลวงโชเฟอร์สิบล้อสังหารเหี้ยม ชิงกาแฟนับล้าน ยิงเจาะศีรษะแตกเป็นรูโบ โยนศพลงกลางนากลิ่นหึ่งทิ้งรถข้ามจังหวัดตายเน่ากว่าอาทิตย์ถึงรู้ เศรษฐินีสาวใหญ่เจ้าของสิบล้อพร้อมพ่อผู้ตายรุดดูศพ ยืนยันเป็นโชเฟอร์ที่หายไป วันที่ห้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เวลาประมาณสิบนาฬิกา พันตำรวจโทนิพันธ์นฤมิตมงคลสารวัตรปราบปรามสถานีตำรวจภูธรอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีได้รับแจ้งจากนายอุดมคุมเรศเสี่ยใหญ่เจ้าของปั๊มแห่งหนึ่งที่สี่แยกปากท่อว่าพบรถสิบล้อคันหนึ่งจอดทิ้งอยู่หลังปั๊มน้ำมันเวลาหลายวันแล้ว ขอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจไปตรวจดูด้วย ไม่ถึงสิบห้านาทีพันตำรวจโทนิพันธ์พร้อมด้วยกำลังเจ้าหน้าที่จำนวนหนึ่ง ได้เดินทางไปยังปั๊มดังกล่าว ทันทีที่ไปถึงพบรถสิบล้ออีซูซุหมายเลขทะเบียนกรุงเทพมหานคร จอดอยู่หลังปั๊มดังกล่าวจากการตรวจค้นภายในรถพบว่า กุญแจรถยังอยู่ในรถนอกจากนั้น ยังมีสมุดบันทึกรายชื่อบริษัทขนส่งต่างๆในกรุงเทพส่วนทรัพย์สินอย่างอื่นไม่มีหลงเหลืออยู่เลยเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงนำรถปริศนาคันนี้มาไว้ที่โรงพัก รถคันนี้มาจากไหนบรรทุกอะไรไปส่งที่ไหนไม่ยากเลยที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจะตรวจค้นหาคำตอบได้ จากรายชื่อบริษัทขนส่งที่ได้จากสมุดบันทึกเล่มนั้นเพียงชั่วครู่ก็ทราบว่ารถคันดังกล่าวบรรทุกกาแฟจากอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรจะนำไปส่งที่บริษัทแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานครเพื่อส่งต่อให้อีกบริษัทหนึ่งซึ่งอยู่ในย่านบำรุงเมืองเขตป้อมปราบกรุงเทพมหานครต่อไป ตามหมายกำหนดเวลาแล้ว รถสิบล้อคันนี้ต้องขนกาแฟมาส่งให้บริษัทแรกภายในตอนเช้า ของวันที่สองกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าแต่รถไปไม่ถึงทางบริษัทขนส่งเองก็กำลังตามหาอยู่เช่นกัน ซึ่งภายหลังเจ้าหน้าที่ได้รับทราบรายละเอียดจากบริษัทขนส่งว่า ทางบริษัทได้ติดต่อซื้อขายกาแฟจากนายโกเวทอายุ ยี่สิบเก้า ปีซึ่งมีบ้านอยู่ในอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร จำนวน สิบสาม ตัน มูลค่าประมาณ หนึ่งล้านบาทโดยกำหนดว่านายโกเวทจะส่งกาแฟไปให้บริษัทขนส่งเพื่อส่งต่อในวันที่สองกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ในครั้งแรกนายโกเวทได้ติดต่อรถบรรทุกสิบล้อรับจ้างจากบริษัทแห่งหนึ่งในอำเภอหลังสวนปรากฏว่ารถหมดนายโกเวทจึงได้ติดต่อไปที่บริษัทแห่งหนึ่งซึ่งเป็นบริษัทขนส่งของนางวนิดา ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี ไม่เป็นปัญหานางวนิดาได้ส่งรถสิบล้อและนายชนะสารถีวัยยี่สิบเก้ามาด้วยเพียงคนเดียวซึ่งนายชนะได้นำรถมารับกาแฟที่อำเภอหลังสวน แล้วตีรถเข้ากรุงเทพ เมื่อเวลา แปดนาฬิกา ของวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สอง พันห้าร้อยยี่สิบเก้า แต่รถก็ไปไม่ถึงดังกล่าวเมื่อพบรถจอดอยู่หลังปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งแต่นายชนะ กับกาแฟอีกจำนวน สิบสาม ตันหายไปไหนเรื่องนี้ไม่มีใครรู้แต่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรี มุ่งประเด็นไปที่นายชนะสารถีวัย ยี่สิบเก้า ซึ่งอาจจะเป็นผู้ขโมยกาแฟไปก็เป็นได้ดังนั้นเจ้าหน้าที่จึงได้แบ่งกำลังกันออกติดตามหานายชนะอย่างไม่รีรอและได้รายงานการพบรถสิบล้อ ไปยังสถานีตำรวจภูธรอำเภอต่างๆที่เป็นเส้นทางผ่านของรถสายใต้ในเที่ยวขึ้นให้ทราบด้วยเหตุการณ์ได้ผ่านไป จนกระทั่งเมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาของวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นางประวิตรอายุ สี่สิบสี่ ปี ได้เข้าแจ้งความต่อร้อยตำรวจตรีวิชาสันบุญณรงค์ร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองชุมพรว่าพบศพไม่ทราบชายหรือหญิงที่กลางทุ่งนาของนายเสนาขอให้เจ้าหน้าที่เดินทางไปสอบสวนด่วนด้วย หลังทราบเหตุจึงรายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบตามลำดับชั้นจากนั้นจึงเดินทางไปยังที่พบศพร่วมกับ พันตำรวจโทปรุงสุทธาเวชรองผู้กำกับชุมพร พันตำรวจตรีไทยชนะทองคำมาสารวัตรปราบปรามสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองชุมพร ร้อยตำรวจโทไพรัตน์รัตนไพโรจน์และนายสุพิษนาควิเชียรเจ้าหน้าที่สาธารณสุขชุมพร และเจ้าหน้าที่จากมูลนิธิชุมพรการกุศลสงเคราะห์ร่วมเดินทางไปด้วยเมื่อไปถึงที่พบศพบริเวณทุ่งนา ห่างจากถนนทางเข้าหมู่บ้านหมู่หนึ่งตำบลบ้านนาอำเภอเมือง จังหวัดชุมพรประมาณหนึ่งร้อยเมตรพบศพชายไม่ทราบชื่อ นอนคว่ำหน้าอยู่มือทั้งสองข้างถูกมัดไพล่หลังด้วยเชือกไนล่อน ใส่กางเกงยีนสีน้ำเงินเสื้อแขนยาวลายหมากรุกพับแขนสวมรองเท้ายางสีฟ้าข้างเดียว ศพอยู่ในสภาพอุจาตา เนื่องจากเสียชีวิตมาแล้วหลายวันเส้นผมหลุดหมดทั้งศีรษะ บริเวณท้ายทอยมีรอยกระสุนปืนไม่ทราบชนิดสองรูเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณห้าเซนติเมตรนอกจากนี้ยังพบแหวนพระทองเหลืองที่นิ้วนางข้างขวาของศพด้วย สภาพศพส่งกลิ่นคละคลุ้งไปทั่วบริเวณและจากการตรวจสอบบริเวณที่พบศพนั้นไม่พบร่องรอยการต่อสู้แต่อย่างใดสันนิษฐานว่าถูกสังหารมาจากที่อื่นและนำศพมาทิ้งไว้ ภายหลังการชันสูตรศพและบันทึกหลักฐานแวดล้อมแล้วต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มอบศพชายที่พบให้พนักงานมูลนิธิชุมพรการกุศลสงเคราะห์ผู้เสียสละเพื่อส่วนรวม นำไปเก็บไว้ที่มูลนิธิเพื่อดำเนินการตามขั้นตอนต่อไป ชายคนนี้เป็นใครมาจากไหนทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจอำเภอเมืองชุมพร และกองกำกับการชุมพร ซึ่งได้รับแจ้งข่าว พบรถสิบล้อจากอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีก่อนหน้านั้น ก็ทำการตรวจสอบร่องรอยบางอย่างที่พบในศพของผู้ตาย และสงสัยว่าจะเป็นโชเฟอร์รถสิบล้อของบริษัทขนส่งของนางวนิดาเศรษฐินีวัย สามสิบเก้า ปี ซึ่งมีที่ทำการอยู่ในเมืองสุราษฎร์ธานี จึงได้รายงานให้พันตำรวจเอกคงพลสุวรรณรักษ์ ผู้กำกับการชุมพรทราบ และทางผู้กำกับจึงได้ติดต่อไปยังนางวนิดาให้มาดูศพชายนิรนามดังกล่าว ในวันต่อมานางวนิดา ได้เดินทางมาจากสุราษฎร์ธานี มายังจังหวัดชุมพรพร้อมกับนายนวล วัย ห้าสิบสอง ปี พ่อของนายชนะ โชเฟอร์สิบล้อบรรทุกกาแฟเพื่อมาดูศพให้แน่ใจว่าเป็นนายชนะหรือไม่พอนางวนิดาได้เห็นสภาพเสื้อผ้าที่ศพสวมใส่เท่านั้น จึงเอ่ยปากกับเจ้าหน้าที่ว่าใช่นายชนะคนขับรถสิบล้อลูกจ้างของตนอย่างแน่นอน ส่วนนายนวลตาแดงกล่ำคล้ายจะร้องไห้ยืนยันในทันทีว่า ต้องเป็นนายชนะลูกชายคนโตของตนเช่นกันพร้อมกับชี้แหวนพระทองเหลืองที่สวมอยู่นิ้วนางข้างขวาของผู้ตาย แหวนนี่แหละครับผมได้มาจากหลวงพ่อวัดเขาแก้วจังหวัดสุราษฎร์ธานีสองวงด้วยกัน แบบเดียวกันทุกอย่าง วงหนึ่งผมให้แม่มันใส่อีกวงก็ให้ไอ้นะมัน ต้องใช่มันแน่ครับนายนวลผู้เป็นพ่อ ปาดน้ำตาที่ไหลรินออกมา พร้อมกับยืนยันอย่างแข็งขันและกล่าวต่อไปว่า นายชนะผู้ตายเป็นลูกชายคนโตในจำนวนเจ็ดคน มีเมียชื่อนางสำเนายังไม่มีบุตรด้วยกันทำงานเป็นคนขับรถบรรทุกรับจ้างกับนางวนิดาทำงานยังไม่ถึงสองเดือนแต่ละครั้งจะหายไปจากบ้านประมาณ สามสี่ วันถ้าขับรถเข้ากรุงเทพแต่ถ้าเป็นจังหวัดใกล้ๆก็เพียงสองวันเท่านั้น จากการสอบสวนของทางเจ้าหน้าที่ได้ความว่า เมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นายชนะได้ขับรถสิบล้ออีซูซุหมายเลขทะเบียนกรุงเทพมหานครจากบริษัทรถบรรทุกรับจ้างของนางวนิดาออกจากตัวเมืองสุราษฎร์ธานีมารับกาแฟจำนวนสิบสามตันมูลค่าประมาณหนึ่งล้านบาทที่อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรเพื่อนำไปส่งยังโกดังในกรุงเทพมหานครในวันที่สองกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าปรากฏว่านายชนะไม่สามารถนำไปส่งได้ตามกำหนดกระทั่งวันที่ห้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าจึงได้พบรถสิบล้อจอดทิ้งอยู่ในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งที่สี่แยกปากท่อส่วนกาแฟจำนวนสิบสามตันหายไปในครั้งแรกเชื่อว่า นายชนะเป็นผู้ขโมยไปต่อมาวันที่เก้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า พบศพชายผู้หนึ่งทราบในภายหลังว่าคือนายชนะโชเฟอร์ผู้เคราะห์ร้ายนั่นเองสันนิษฐานได้ว่า หลังจากที่นายชนะได้นำรถออกจากอำเภอหลังสวนระหว่างทาง อาจมีคนร้ายจำนวน สองถึงสาม คน ทำทีเป็นขออาศัยไปด้วยรอเวลากระทั่งนายชนะเผลอ จึงรุมเล่นงานยิงทิ้งปิดปากแล้วนำศพมาทิ้งไว้กลางทุ่งนาตำบลบ้านนาอำเภอเมืองจังหวัดชุมพรจากนั้นจึงนำรถหลบหนีไปถ่ายกาแฟออกมาขาย แล้วนำรถเปล่ามาทิ้งไว้หลังปั๊มน้ำมันในอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีก่อนที่เจ้าหน้าที่จะตามหาได้ในภายหลัง อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังคลี่คลายคดีอย่างรีบเร่งขณะนี้พอจะทราบเบาะแสของคนร้ายแล้วเพียงแต่ว่ารอหลักฐานอีกบางอย่างเพื่อเตรียมการจับกุมต่อไป เจ้าหน้าที่ตำรวจที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการสืบสวนสอบสวนในคดีสังหารนายชนะ โชเฟอร์สิบล้อได้เปิดเผยว่าจับคนร้ายได้อย่างแน่นอนขอเวลาตำรวจทำงานอีกสักเล็กน้อยเท่านั้น ครับ นี่ก็คือเบื้องหลังของคดีที่เกิดขึ้นในอดีตที่เราได้นำมาเล่าสู่กันฟังหวังว่าเรื่องนี้จะเป็นอุทาหรณ์ต่อท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย และสำหรับเรื่องนี้ทุกท่านฟังแล้วมีความคิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ